ครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย สู่ผู้สู่คนนะครับครับ สวัสดีครับ วันนี้มาเปิดคลิปที่ นี่ครับเข้ามาทำบุญขอโชคขอลาภขอพร นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่วัดป่าคลอง11นะครับ เป็นวันอาทิตย์วันหยุดนะผู้คนจะเยอะ ครับ วันนี้คนมา เยอะครับเยอะมากเลย บ่ายนะครับ ช่วงบ่าย สวัสดีครับพี่น้องทุกคนนะครับ ทุกท่านนะครับ กราบไหว้ขอ โชคขอลาภ พี่น้องขอพร มาบนไว้มาแก้บนนะครับเยอะเลยครับ สาธุสาธุ ดูพี่น้องคนเยอะครับพิเศษครับวันนี้วันหยุด คนจะเยอะมากเลยวันนี้ครับ สวยงามมากเลยครับ ที่นี่วัดป่าคลอง11ครับวัดป่าคลอง11คลอง11นะครับ พี่น้องหลั่งไหลกันมาทำบุญนะครับ ขอพรขอโชคลาภนะครับ บางคนก็มาแก้บนนะครับที่บนไว้นะครับ พอสำลิดผลก็ นะครับ มาขอพรขออะไรได้นะครับพี่น้อง คนมาเรื่อยๆครับพี่น้องเราแวะมาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ จะเป็นศาลากลางน้ำนะครับ นี่ครับ เยอะครับวันนี้ครับมาขอพรมาขอโชคลาภกัน มีปลา มีให้อาหารปลาด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับ
นี่ตัวใหญ่มาก
วงกลมเลขศูนย์เลขศูนย์นะ
นี่ตัวใหญ่มาก โบนัส
วงกลมนะเลขศูนย์
ครับ ก็มีการให้อาหารปลาอะไรครับ ครับสวัสดีครับ พาพี่พาน้องมาเด้อทำเข้าวัดครับ ทำบุญมาขอโชคลาภนะครับ ขอพรกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ คนหลายครับพี่น้อง คนเยอะมากเลยครับ
รถห้องเย็นตู้ทึบเหรอ
เพราะนี่เป็นวันหยุดครับ อยู่คนเยอะวันธรรมดาก็เยอะครับ ตอนนี้ก็เบาเบาบางๆลงก่อนลงอยู่ครับเพราะรถ ทยอยออกไปเยอะเหมือนกัน มาบ่อยครับ วันนี้แวะมาบ่อยเลยครับ เป็นความเชื่อนะครับเฉพาะบุคคลนะครับเป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลนะครับ สายนะครับ สายพญานาคครับ มูครับ
ง่วงนอนอ่ะ
ศักดิ์สิทธิ์ครับ
ง่วงนอน
โอ้นี่ครับมาขอพร ใหญ่มากเลยครับ จะมาหา นี่ ครับ อ๋อ โทษนะครับอันนี้มาขอโชคลาภมาขอพรหรือว่ามา บนไว้หรืออะไรป่ะ
อ๋อทั้งขอพรแล้วก็ทั้งบนไว้
ทั้งบนไว้ใช่ไหมได้ คือได้แล้วใช่ไหมครับสมฤทธิ์ผลแล้วเลย
ได้อยู่ค่ะ
อ๋อครับนี่ครับ
ใช่
น้องเขามาแก้บนนะครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ด้วยกัน
ครับมีทั้งเมื่อกี้น้องเขาแก้บนมาแก้บนนะครับมาบนไว้แล้วมาแก้บนนะครับ ศักดิ์สิทธิ์ครับ แต่ความเชื่อเฉพาะบุคคลนะครับ มาครับตรงนี้เป็นคลอง11นะครับคลอง11ฝั่ง ธัญญะนะครับ วัดป่าคลอง11ครับ คนเยอะเป็นพิเศษเลยครับ ผู้คนหลั่งไหลกันมาครับพี่น้องทั่วสารทิศครับ แวะเข้ามานะครับมาขอพรนะครับ เงียบสงบครับเป็นวัดป่านะครับ ก็มีปลานะครับปลามีตัวใหญ่ๆนะครับ ปลาตัวใหญ่มากครับ ครับ สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องทุก ทุกคนครับทุกท่านครับ วันนี้เราอยู่ตรง วัดป่าคลอง11นะครับ คำชะโนด2นะครับ สร้างนานแล้วนะครับวัดนี้ครับ นานแล้วครับผมว่าเป็น10 ปีแล้ว10 ปีแล้วนะครับ แรกๆเนี่ยบูมมากเลยคนมาเยอะมากเลยครับ ตั้งแต่แรกๆนะครับ ตอนแรกที่มา คนเยอะมาก พี่น้องมาขอพรขอโชคลาภมาแก้บนกันเยอะเลยครับ ใครไม่เคยมาก็แวะมานะครับ ไม่เคยมาก็แวะมาครับ มาขอพรนะครับขอพร กับองค์ปู่นะครับ มาขอพรกับองค์ปู่นะครับ แล้วแต่ความเชื่อนะครับ เชื่อส่วนบุคคลนะครับ นี่ครับมีคน มาขอพรเยอะเลยครับ สวัสดีครับสวัสดี นะครับ ครับสวัสดีครับ ครับพี่น้องปองปายสวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้คนเยอะมากเลยครับมาขอพรนะครับ มาขอพรนะครับ ดูขูดช้าขูดคล้องนะครับนี่ครับ เสียงดังสนั่นหวั่นไหวเลยครับ จะมีโชคมีลาภนะครับ ครับลองใหม่ลองใหม่ครับลองใหม่
จะลองมาอยู่ข้างหน้า
ครับลองใหม่ลองใหม่ดู นะครับสวัสดีครับ
มีนะแม่พี่ไม่บอกอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นั่นน่ะ
ครับ ที่นี่วัดคลอง11นะครับวัดป่าคลอง11นะครับ
ต้องถูทีละคนค่ะ ข้างหน้าข้างหลังมีคนถูอยู่พี่เอาเหรอค่ะต้องถูทีละคน
ครับสวัสดีครับ เยอะครับ พี่น้องหลั่งไหลกันมาทุกสารทิศนะครับ
มาหาไปตะเคียนห้องแหละ
ครับโอเคครับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เด้อพี่น้อง ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ครับ ฝรั่งก็มานะครับ นะครับ ฝรั่งก็มาเที่ยวที่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับอ๋อพูดไทยได้นะครับ
นิดหน่อย
นิดหน่อย speak little เชื่อนะ
ใช่ ครับ จุด
ครับ
ครับ
ครับโอเคครับฝรั่งก็มาเที่ยวนะครับมาขอพรนะครับขอโชคลาภครับผมครับสวัสดีครับ YouTube ครับ
ใช่ครับ
ครับสวัสดีครับโอเคครับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝาก Subscribe นะครับขอบคุณครับ